ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ถือว่าชีวิตของคุณจะมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าดวงดาวต่างๆค่อนข้างจะมีจุดของความสัมพันธ์กับลัคนาของคุณเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์นะครับที่เป็นศูนย์พาหะนะครับนำหน้าลัคนานะครับที่จะเป็นตัวแรงขับเคลื่อนให้ตัวของคุณมีไฟกำลังใจในการขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีและนอกจากนั้นครับก็ยังมีดาวพฤหัสที่ตีโกนถึงลัคนาของคุณเช่นเดียวกันนะครับและยังมีนะครับดาวอังคารและดาวมฤตยูนะครับที่ยังโยกถึงลัคนานะครับและก็ดาวราหูนะครับที่เป็นจตุโกณนะครับถึงลัคนาเช่นเดียวกันและยังไม่พอนะครับก็ยังมีดาวเสาร์และก็ดาวเกตนะครับเล็งลัคนาอีกนะครับจึงเห็นได้ว่านะครับชาวราศีกรกฎมีดวงดาวที่กระตุ้นตัวของคุณอยู่มากมายแทบทุกดวงเลยที่ก็ว่าได้ทำให้นะครับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้มีแรงขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีเลยทีเดียวมีแรงกระตุ้นให้คุณนะครับเกิดแรงไฟแรงกายนะครับที่จะผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวแหละครับฉะนั้นนะครับในเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าชาวราศีกรกฎนะครับมีกำลังเป็นพิเศษในการที่คุณอยากจะขับเคลื่อนชีวิตตัวเองให้ไปสู่จุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกรกฎคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณโคจรอยู่ในเรือนพฤษภเรียกได้ว่าอังคารณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นปลาดนะครับปลาก็คือเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดาวตัวแทนแห่งการงานนะครับเมื่อเป็นปลาก็คือมีความไม่มั่นคงอยู่หรือการงานเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหรือเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้หรือช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีกรกฎอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ใช่ว่านะครับจะมีแค่ตำแหน่งที่เสียเท่านั้นอย่างปลานะครับแต่ก็ยังติดตำแหน่งของราชาโชคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่การงานของคุณติดตำแหน่งราชาโชคก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าได้รับอิทธิพลที่ดีๆได้รับอิทธิพลที่บวกๆที่จะทำให้การงานของคุณเห็นความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการงานอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างพฤษภเรือนพฤษภนะครับถือว่าเป็นเรือนของลาภะหรือเรือนของโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณนะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างถึงแม้จะมีจุดติดขัดได้บ้างแต่ก็ยังมีโชคลาภโชคดีที่จะทำให้คุณนะครับได้รับสิ่งดีๆและก็สามารถได้รับความช่วยเหลือให้ผ่านไปได้เช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าการงานของคุณเจออิทธิพลดาวมฤตยูเข้ามาเคียงข้างกันแบบนี้ก็เท่ากับว่านะครับการงานของคุณอาจจะต้องเจอเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับใครนะครับคิดจะเปลี่ยนแปลงงานนะครับในช่วงเวลานี้ก็อาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ต้องพิจารณาให้ดีๆเพราะอังคารที่เจอกับมฤตยูมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้อยู่หรือนะครับตัดสินใจในรูปแบบของการที่ใช้อารมณ์เป็นหลักได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องระวังนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า ใช่ว่าจะต้องเปลี่ยนไปทางที่ดีนะครับเสมอไปนั่นเองเพราะมันก็มีจุดของคำว่าปลาก็คือเอาแน่เอานอนกับความมั่นคงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ภาพรวมของอังคารนะครับก็ถือว่าอยู่ในเรือนที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งที่อ่อนแอก็อย่างที่บอกไปว่ายังติดราชาโชคและก็ยังอยู่ในภพที่ดีอยู่นั่นเองครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนสุภะสุภะคือเรือนแห่งความสำเร็จสุภะคือเรือนของการต่อยอดและก็เรื่องราวของการที่ได้รับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่ายังเกื้อกูลให้แก่ชาวราศีกรกฎอยู่นั่นเองครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองก็ได้ตำแหน่งนะครับที่โยกถึงดาวการงานของคุณฉะนั้นนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสก็ยังจัดเต็มให้เกี่ยวกับการงานนะครับให้มีความนะครับก้าวหน้าเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดเราพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงเวลานี้ก็สามารถหวังพึ่งเขาได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเรื่องราวการงานของคุณมีความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวแหละครับสำหรับในช่วงเดือนกันยายนนี้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกรกฎคือดาวอาทิตย์นะครับฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีณเรือนตัวเองแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยทีเดียวแหละครับเพราะว่านะครับอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรหรือเรียกว่าตำแหน่งที่แข็งแรงเข้มแข็งมีความมั่นคงเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็สื่อถึงรูปแบบของการเงินของคุณที่มีความมั่นคงสื่อถึงรูปแบบการเงินของคุณนะครับที่จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะความหมายของเกษตรก็คือหนักแน่นมากมายได้ด้วยนะครับฉะนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าใครรอคอยเงินอยู่นะครับในเดือนนี้ก็ถือว่ามีจุดแห่งความสำเร็จมีจุดที่ได้จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณที่จะพัฒนาให้คุณได้เงินก้อนโตขึ้นหรือเงินที่คุณรอคอยอยู่หรือเงินที่คุณหวังการช่วยเหลืออยู่ก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่านะครับยังได้เจอกับดาวศุกร์ซึ่งมาจากเรือนของภพลาภะลาภะอยู่กับการเงินแบบนี้นะครับก็ถือว่านะครับได้รับอิทธิพลของโชคลาภหรือเรื่องราวดีๆดาวศุกร์มาจากภพลาภะลาภะอยู่เงินเงินเป็นเกษตราธิบดีนะครับเท่ากับว่าคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่จากโชคลาภหรือได้เงินก้อนใหญ่แบบฟลุกๆได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครคาดหวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องราวเงินฟลุกหรือเงินที่เข้ามาแบบโชคช่วยแล้วล่ะก็ในเดือนนี้ก็มีโอกาสเลยทีเดียวครับที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองครับโดยเฉพาะจังหวะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นของคุณเรียกได้ว่าดาวอาทิตย์เองโคจรไปเกษตรมีเกณฑ์การได้เงินที่มั่นคงมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองครับซึ่งหลังจากวันที่สิบเจ็ดกันยายนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเงินของคุณจะออกไปจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันซึ่งราศีกันนะครับก็ถือว่าเป็นภพเรือนของสหชะ หรือเรือนของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลการเงินของคุณที่อยู่ในเรือนกันนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่เพราะว่านะครับอาทิตย์ณเรือนกันตรงนี้ได้เจอคู่มิตรใหญ่อย่างดาวพฤหัสเพ่งเล็งกันถึงแบบนี้นะครับเรียกว่าดาวสัมพันธ์กันดีมากพฤหัสกับอาทิตย์เป็นคู่มิตรกันนะครับส่งผลทำให้นะครับมีการเกื้อกูลกันก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับเงินที่นะครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นหรือว่าการช่วยเหลือของคุณถ้าเกิดติดขัดอยู่ขอความช่วยเหลือแล้วแล้วก็ก็จะประสบความสำเร็จอย่างดีมากๆเลยทีเดียวใครคาดหวังเกี่ยวกับสถาบันการเงินในช่วงเวลานี้ถือว่ามีโอกาสที่ลงตัวมากนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนของราศีมีนนะครับถือว่าพฤหัสของกรกฎณเรือนมีนได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วยนะครับส่งผลทำให้คุณได้รับเรื่องราวของความโชคดีส่งผลทำให้นะครับให้คุณได้รับเรื่องราวของการช่วยเหลือจากสถาบันการเงินได้สูงเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับใครคาดหวังเงินนะครับที่จะได้มาจากสถาบันการเงินแล้วล่ะก็ช่วงเวลานี้มีโอกาสที่คุณจะกู้ผ่านหรือนะครับขอความช่วยเหลือแล้วจะได้รับการ support เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าพฤหัสนะครับกับอาทิตย์อย่างที่บอกไปเป็นคู่มิตรใหญ่ซึ่งกันและกันพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนภพสุภะดีแล้วนะครับแถมยังติดอุดมเกณฑ์ด้วยติดเกษตราธิบดีถือความเข้มแข็งด้วยขณะที่อาทิตย์เล็งกับพฤหัสแบบนี้เป็นคู่มิตรใหญ่ก็เท่ากับว่าการเงินของคุณจะต้องมีเรื่องราวของความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองครับสรุปแล้วนะครับต้องบอกว่าการเงินของคุณตั้งแต่วันที่หนึ่งยันสิ้นเดือนนะครับดีตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดการเงินก็ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับถึงย้ายออกไปแล้วอยู่ในเรือนกันแต่การเงินก็ยังเล็งกับดาวพฤหัสคู่มิตรกันอยู่ก็ยังไม่เสียอยู่ดีนะครับก็ยังส่งผลเรื่องราวดีๆให้กับการเงินของชาวราศีกรกฎตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกรกฎก็คือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้นะครับก็ถือว่านะครับความรักของคุณค่อนข้างมีจุดที่ลงตัวและก็มีจุดของการที่เรียกว่าจะลงหลักปักฐานเกี่ยวกับรักเกิดขึ้นได้แต่นะครับความยังไงความหมายของดาวเสาร์ก็คือโทษทุกข์อยู่ดีฉะนั้นคุณก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีความกดดันอึดอัดหรือความไม่ค่อยได้ดั่งใจในเรื่องความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับยิ่งนะครับดาวเสาร์ของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนความรักเจอแรงกระตุ้นจากดาวเกตอีกด้วยนะครับเจ็ดกับเก้าหรือเรียกว่านะครับเสาร์กับพระเกตเมื่อมาอยู่ร่วมกันกระตุ้นเสี้ยมให้เกิดโทษทุกข์ที่ทวีคูณเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกได้ว่านะครับช่วงเวลานี้หรือในเดือนกันยายนนี้ของคุณนะครับก็จะมีจุดของการที่คุณอาจจะรู้สึกน้อยคู่หรือรู้สึกมีความเสียใจหรืออะไรบางอย่างที่จะไม่ค่อยสมหวังทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและก็กดดันเกี่ยวกับสภาวะคู่ครองของคุณได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับใครที่คาดหวังเกี่ยวกับคู่เก่าๆอยู่หรือคาดหวังให้คนรักเก่ากลับมา ในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วก็คุณสามารถลุ้นได้เลยทีเดียว ก็เพราะว่านะครับดาวเกตคือเรื่องราวเก่าๆคือเรื่องราวในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวเก่าๆแบบนี้เข้ามาสู่ในเรือนของปัตตนิหรือเรือนคู่ครอง ก็เท่ากับว่านะครับชาวราศีกรกฎเองมีโอกาสที่คุณจะลุ้นได้เกี่ยวกับรักเก่า return กลับมาหรือยูเทิร์นกลับมาให้คุณได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเรียกว่าถ้าเกิดใครง้อแฟนช่วงเวลานี้ลุยไปเลยเพราะคุณมีโอกาสที่จะง้อแล้วกลับมาคืนดีกันเกิดขึ้นได้นั่นเองครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าการกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีจุดของการทุกข์อยู่ หรือมีจุดของการที่เรียกว่าไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่จากอิทธิพลของการที่เรียกว่าเสาเจอกับเกตนะครับเป็นแรงกระตุ้นให้คุณต้องคิดเยอะให้คุณต้องคิดมากได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่วนสำหรับคนโสดนะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณก็ถือว่ามีลุ้นนะครับในการที่คุณจะได้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักเข้ามาในชีวิต ถึงแม้ว่าครับว่าอาจจะมีอุปสรรคอยู่นะครับกับการที่คุณจะได้เจอใครแล้วก็ลงเอยกันนะครับโดยบริบูรณ์อาจจะมีเรื่องราวของการแข่งขัน อาจจะมีเรื่องราวของการต่อสู้ หรือนะครับมีอุปสรรคต่างๆ ให้คุณต้องพิสูจน์เกี่ยวกับในเรื่องราวของการที่จะได้เจอรักที่ใช่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ แต่ก็มีลุ้นในการที่จะได้เจอคู่ที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรืออีกมุมนึงนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ เขาเรียกได้ว่านะครับอาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจในอดีต หวนให้คุณนะครับได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาได้พบเจอกับคนในอดีตนะครับที่คุณเคยพึงพอใจเขาก็ได้เช่นเดียวกันหรือแฟนเก่าของคุณอาจจะกลับมาหาคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่นะครับไม่ได้เสียหายนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกรกฎถือว่ามีจุดหลาย ๆ อย่างนะครับในการที่คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน และก็ในเรื่องการเงินของคุณก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับการงานก็จะมีโอกาสเติบโตได้นะครับส่วนการเงินเองก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภหรือนะครับจะมีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือนะครับเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียว จึงเรียกได้ว่านะครับเกี่ยวกับด้านความสำเร็จของคุณลงตัวกันอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ถือว่าประคับประคองไปกันได้เช่นเดียวกันนะครับจึงเป็นบทสรุปที่เรียกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกรกฎเป็นจุดที่ลงตัว เป็นจุดที่คุณสำเร็จ เป็นจุดที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวนั่นเองครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่าง เช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ